Hello.
โลกเอ๋อกระทันหัน
โดม เปิดโดมเลยน้อง6 วิเนี่ยกูเปิดอาณาเขตแล้วพวกมึงจะไม่ warp เว้ยแต่กูจะ warp คนเดียว
เอ้ยต้องเอาหน้าไอ้ปั้นเอ้ยไม่เหี้ยมึงไม่มีหลักฐานกลางอาณาเขตไม่ทันไอ้เหี้ยพ่อแม่
ไม่เชื่อ เนี่ย
เรียบพ่อ
ไอ้เคียพ่อกูออกมาซื้อนมแล้วเนี่ย
โอ้พ่อจะไปทำอะไรกับ แม่แม่งไปซื้อนม
For any strangers. Keep the noise down,
ไม่คือพี่
keep the curtains closed, and make sure you do.
โอ้ยเหี้ย
เออเด็กน้อยอะ
เราเป็นเด็กกระโปรงสามตัวไอ้หนุ่ม
เราเป็นเด็กน้อยอะ
มึงใส่เสื้อสีอะไรวะ
อ่ะรับสาย
เอ้โอ้ shit Hide away from honor
Hello, this is Planet Pizza calling. How may I help you?
โอ้ เชี่ย กระโดดไม่ได้ เฮ้ยนี่อะไรอะนางฟ้า
Alrighty.
พิซซ่าอาจจะแบบไอ้เหี้ยบอลลูนบอย
เฮ้ย
เฮ้ยแอบด้าน
เรา
ปั่นกู
แอบ
เอา
ความหมาย
ตรงนี้ได้ด้วย
ของไปทำอะไร
ไปติดประตูด้วยเว้ยเฮีย
เพื่อนกูมีแฟลชไดรฟ์ว่ะเพื่อน เอาเข้าเตาอบเย้ปาเปิดประตู
ผีพังประตู เอ้า
เอาไอ้เหี้ยกูยังไม่ทันได้เปิดประตูพิซซ่าเลย
ฮะอะไรโรสนะ
แม่งบอก
อะไรหาย power เอานั่นไงไอสัตว์ กูว่าแล้วตามสูตร
เฮ้ย
เออตู้เหี้ยอะไรอ่ะมันแดกมา
เฮ้ย
มันแดกมา
กูเห็นแล้ว
ช่วยกู
แอบติดรอคุยเลย
ช่วยกู ช่วยกูเพื่อนช่วยกูมันวิ่งตามกู
เอ้ยกูตายไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้ซ่อนเลยไอ้สัตว์กูลำ
ไปจ้องหน้ากัน
ไอ้ กูปั่นไฟอยู่ไอ้เหี้ยแต่มันไม่ใช่ไอ้โจร
ทุกคนออกไหมเพื่อนออกไหมออกไหม hallway ตอนนี้อยู่ hallway ไป
โจร
ไอ้โจรโจรโจร
hallway
ผีมาผีมาผี
แอบทันไหม
กูเกิดไม่ได้ไอ้เหี้ย
ผี
แอบทันไหมมันตอนนี้มันอยู่
ไอ้เหี้ย
backyard
เออมันกด
โคตรยากเลยสัตว์
ล็อกได้ไหมฮัลโหล
ฮะ
วอไปตายวอเล่นใหม่วะ
เหรอ
กูไม่เข้าใจ
เหี้ยมีทั้งโจรทั้งไอ้เหี้ยอะไรอ่ะตาย
แค่นั้นน่ะกินจริงไงสัส
มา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 
พ่อแม่กับงาเจอโจรนี้อ่ะ
That.
โทษกับวีแบ้
What happened?
มันแทบ เป็นโจรแม่งดักรออยู่เนี่ย
Why are they?
มึงไม่เห็นโจรได้ไงก่อน
เออ มันมืดเหรอ
ไม่รู้เหี้ยวิ่งมาเจอโจรเลยสัตว์โจรขโมยไฟฉายกูโจรขโมยไฟฉายไม่พอไอ้เหี้ย
มืด
แม่งผีอีกไอ้สัตว์แต่ละอย่าง
For any strangers. Keep the noise down, keep the curtains
พูดเลย
ไอ้เหี้ย
closed, and
เลยไอ้เหี้ย
คุยเลย
make sure you
พ่อแม่ไม่มี
แม่งแดกกูเนี่ย
do those chores.
ความรับผิดชอบไอ้สัส
ไปเรารู้หน้าที่แล้วเนาะ
เออกูเก็บขยะเองมัน
กูอบไก่เอง
รู้มือแล้วรู้มือ
ป้าป้าป้ากระปิดรันกระปิดรันไอ้เหี้ยเอ้ยไก่จ้าเดี๋ยว
เฮ้ยนี่ไงเราต้องตอกไม้
โอ้กูอบไก่ทั้งที่กูยังไม่ได้เปิดไมโครเวฟ
เออใช่ตอกไม้เลยเพื่อน
เออเราต้องตอกไม้ก่อนเหมือนเกมนั้นอีกแล้ว เป็นควยอะไรก๊อปกันนี่ไง
ใช่แล้วกูยังไม่รู้เลยว่าไอ้อันนั้นอยู่ไหน อ่า
กู
กูมีค้อนนะแต่ว่าไม่มีไม้อ่ะ
ต้องมาปริ้นเอกสารให้พ่อแล้ววะเนี่ยไอ้เหี้ย
เคลียร์เสร็จแล้ว Trash อยู่ไหน trash เนี่ย
เอ้ยตอกไม้นี่ไผ่ตอกไม้
ก็ได้นะมันตอกยังไงก่อนกูมีแต่ค้อนเนี่ยแต่ว่าของตอกไม่มี
ตอกชั้นล่างนะอย่าตอกชั้นบนชั้นบนนะเซฟอยู่
ชั้นบนเซฟไอ้เหี้ยโจรโดดเข้ามาไอ้สัตว์
<laughs>
โคตรกลัวเลยยันแม่เกลียดโจรวอฝากตอกไม้เลยเลย
เฮ้ยไผ่ anti monster ไผ่
เดี๋ยวไปให้อาหารหมาก่อน
ไผ่ anti monster เพื่อนถือเรดิโอดิไผ่
นั่นเหรอมันคืออะไร anti monster
anti monster
ไอ้ anti monster EPM
เจอกู monster ไอ้เหี้ย
ไหนเรดิโอ
ออเดอร์พิซซ่าออเดอร์พิซซ่า ฮัลโหลพิซซ่าใครนอนอยู่นั่น
เอ้ากูเผลอกดใช้เหรอไอ้เหี้ยข่วยเอ้ย
ฝากล้างจานด้วยเพื่อน
แอปเปิลมันให้เอามันหิวเลือด
ไฟกระพริบไอ้เหี้ย
แป๊บนึงถ้าทำทุกอย่างเสร็จมันจะเริ่มนับเวลาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เอ้ยไผ่เตรียมตัวใช้ anti monster นะไผ่
จริงไอ้เหี้ยมันแดกหมากูไปอ่ะกูแค้นมากไอ้เหี้ย เปิดกล่องหูเลย
ตอกก่อนตอกก่อนตอกก่อน เอ้ารีบจังกูตอกไม้อยู่ไอ้เหี้ย
ไผ่มันตอกไม้อยู่
เอาใครล้างจานวะ วอมันมาทางนี้วอมึงเอาไงอ่ะ
กูเตรียมซ่อมอยู่นี่ไผ่ไผ่เรามีอะไร
โอ้
anti monster
anti monster EPM
ไผ่เตรียมตัวใช้
ตูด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 
กูไม่มีไงกูไม่มี
ไผ่เร็ว
ซ่อมซ่อมเลย
เอ้ยกูไม่มี
กูไปเปิดให้ก่อน สี่สวิตช์ใช่ไหม ไอ้เหี้ยเสียงเนี่ยกับมาฮิโตะไอ้สัตว์
ไผ่กูแอบนะบ้านชั้นบนฝากด้วยบ้าน
กูแอบแล้วมันขึ้นมา
กูเหนื่อยเพื่อนกูเหนื่อยกูเหนื่อย
มันอยู่ bathroom ตอนนี้
อ้า อะไรแดกขากูอะไรแดกขากู
ตายแล้ว
ไอ้เหี้ยโจรมันเอาของกูไปเพื่อน มันเอา anti monster กู
ไอ้ anti monster ไปไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเสียงมาฮิโตะชัด
ไปกู stun มันแล้วนิดนึงไป
กูติดโจรเพื่อน
แอบไม่ได้แอบไม่ได้แอบแล้วกูเปิดชั้นบนนั้นแล้วเคลียร์หน่อย
อีกสวิตช์เดียวอีกสวิตช์เดียว
ปิดเปิดแล้วเปิดแล้วเฮ้ยเหลือไอ้
อยู่ hallway อีกสวิตช์เดียว
มันขึ้นมาหากู
แอบอีสัตว์ เออ
เฮ้ย anti monster APM
เปิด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 ไฟเร็ว
เปิดแล้วเปิดแล้วเร็ว
แอบ เปิดยัง
โดดน้ำจ่อม
ไปกูไม่รอด
โอ้มึงโดนอะไร
ไอ้เหี้ย anti monster ไม่มี
มันไปยังวะ กูอยากไปเปิดไฟ
กูแอบอยู่ในอ่างเนี่ย
กูแอบอยู่ข้างหน้ามึงเนี่ยอยู่ใต้เตียง
มึงก็มี
ไป
ไผ่ไผ่ไม่รอดไผ่
สองคน หนึ่งสองไปนะ
แอบ
ไม่มีของนี่ไม่มีของ
แอบ
ว่ามันมีมันเงี้ย
ไอ้เหี้ยโจรไม่ใช่พิซซ่า มันคือโจร มันไม่ใช่พิซซ่ากูโดนลักพาตัวเพื่อนช่วยกูด้วย
เปิดทำไมนะ
ไอ้เหี้ย
เปิดทำควยอะไร
ไอ้สัตว์จริงๆมันคือโจรไอ้เหี้ย
ฮะ ฮะ
ไอ้เห
อันี้นี้คืออะไร
ย
จ้องตาแล้วรู้ใจเหรอ
มึงจ้องตาอะไรวะตอนนี้คือกูกำลังแบบอยู่หน้าอะไรสักหน้าหนึ่งตอนนี้ เหมือนกูค่อยๆตื่น
กูนึกว่าผีไอ้เหี้ย
เฮ้ย มันใช้ anti monster ได้ไอ้วอ
ฮะ
กูใช้ anti monster ให้มึงได้เพื่อน
เหรอ
มันอยู่ front door แล้วบอกกูกูจะกดใช้ให้
kitchen แล้วตอนนี้
เช่น เปล่ามันจิ้มกูตายใช้ให้แล้วเพื่อน ใช้ให้แล้ว
ใช้แล้วเหรอ
กูตายอยู่หน้าบ้านเนี่ยยืนตัวแข็งอยู่
กูใช้แล้วไพ่
มึงต้องลงไปเปิดข้างล่างนะ
มันอยู่บ้านรูม นิ่งรูม
กูใช้ anti monster หมดแล้วกูขอโทษ
วู วู
เกือบไอ้สัตว์เกือบไอ้เหี้ย
วู วู
วิ่งมาถึงมึงไล่สัตว์เกือบแล้ว
วู วู anti monster เหลือกี่อัน วู save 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 อู้ ให้กูทำอะไรอ่ะ ให้กูทำอะไรต่อถ้าว่าไฟดับอีกกูไม่มีอะไรใช้แล้วนะ
เฮ้ยถ้าไฟดับหมดอีกมึงก็ต้องปิดไฟไงหนุ่ม
โจรจะเข้ามาทางไหน
มากำใดๆ ฮะ มึงปิดหน้าต่างบานเดียวหมดเลยเหรอ
ฮะอะไรเหรอไพ่
ด้านหลังมึงอะ
ไม่มันกด E แล้วมันอันนั้นไงมันปิดให้เลย
ปิด โอ้โหแม่งปิดเยอะจังวะ
ชั้นบนชั้นบนปลอดภัยหรือเปล่า พ่อมึงสีมึงมาอีกแล้วอ่ะ เพื่อนกูตายหรือเปล่า เพื่อนกูตายหรือเปล่าไพ่
เพื่อนมึงตายไหมกูว่าไม่มันอยู่กับมึงอะ
Dining room โอเค
อยู่เตียงคนละฝั่ง
bathroom
เกือบไอสัตว์เกือบ
เฮียมันวิ่งมา bathroom แล้ว
มันไม่วิ่งมันเดินไอ้เหี้ยแค่มันเป็นเสียงวิ่งเฉย
เขียนไป backyard ไป backyard เขียนมา kitchen kitchen เราไปทางไหนต่อ กูตายไปได้เลย
ๆไม่ตายไม่ตาย
มันโง่ไอ้เหี้ย วิ่งไป hallway เขียนไป dining room
มีตาตั้งเยอะเลย
เพื่อนกูไม่ทำครัวเลยเหรอ
จริง
กูต้องใช้ anti monster จริงๆใช่ไหมไผ่ กูจะลงไปไงอ่ะกูถามอ่ะ
เนี่ยตอนมันอยู่ด้านล่างมันต้องใช้ anti monster และใช้กาแฟวิ่งไปเลย
กูรู้แล้วทำไงไผ่ ต้องรอมันไป bedroom bathroom เว้ยพอมันกำลังวิ่งไง bathroom ใช่ไหมวิ่งออก
โอ้ ไม่เอา
ว้ายตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
ตัวอะไรวะ นางฟ้าเหรอ มันมาได้ไงเนี่ย แมงมุมไม่เหี้ย วอนั่นไงซามะเพื่อนซามะ
เฮ้ยเฮ้ย
ซามะซามะใกล้มากซามะรู้ทุกอย่าง มึงยังไม่โดนแดกกันน่ะเกือบแล้ว
ตัวเหี้ยเลยอ่ะ ตัวเหี้ยเลยอ่ะ กูจะเอายังไงกับชีวิตอ่ะกูเจอตัวเหี้ยเนี่ยไป ขึ้นน้ำบนเร็วๆไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์เหี้ยแม่งจ่อได้เหี้ยมาก
ขึ้นน้ำบนดีวะ
แล้วมึงเอาไงกับแมงมุมด้านบนอ่ะวอ
ไม่รู้ มันออกมาฆ่ากูจริงไหมอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันไม่ฆ่ามึงเปิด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 เร็ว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 
วิ่งมาทางนี้นะไอ้สัตว์
โอ้เหี้ย
แมงมุมเฮี้ยนอยู่ปะไปละ
หายไปแล้วหายไปแล้ว
เพื่อนกูนี่แบบชิลเลยไอ้เฮีย ชิลเลยเพื่อนกูชิลเลย
แล้วท่อนี่ทำไงอ่ะเพื่อน
ไผ่มึงดูเพื่อนกูเลยชิลเลยไผ่
วอเพื่อนมึงแบบวิ่งอยู่ด้านบนล่าเลยเงี้ย ส่วนมึงนี่แบบ
คนด้านล่างนี่คือจะตายให้ได้อะไผ่ ไม่ช่วยกูพ่อมึงสิ
เอาอีกแล้วไอ้เหี้ย
อะไรของมึง โง่ไอสัตว์ตายไป
เรียบร้อยเพื่อนมึงตายแล้ว
มา bathroom ลงล่างเดี๋ยว โอ้โห โอ้โห ต่อไปอย่ามา bedroom นะไม่เอานะ สูตรเดิมไป
เฮ้ ยีเนียส
ไอ
อะไรอะ
ฟู ขึ้น
ตัวอะไรอะทีวีสีแดงโอ้เหี้ยกูตกใจหมดนึกว่าตัวเหี้ยอะไร
ฮอลเวย์ไปฮอลเวย์สวยไปฮอลเวย์ไอ้สัตว์ กูเผลอกดใช้ไป
เรียบร้อยวอเหี้ย
มา dining room
หมดแล้ว
รอไป bedroom แล้วกู bathroom แล้วกูไปเลย bathroom แล้วกูออกเลย สวยสัตว์ไปสัตว์ไปไปไป หมา backyard ทำครัวอะไรเฮ้ย
ได้เลย
anti monster อยู่ไหนวะ มันเอากูอีกแล้วอะ มา bathroom อีกกี่สัตว์ Bedroom โอ้มึงมา bedroom เนาะ ไป front door ซะไอ้สัตว์ มันจะไปไหนต่อวะ กูเตรียมแล้วเนี่ยไพ่ Bedroom มา bedroom ยังไง Bathroom
ไปเลยเพื่อนฉันเชื่อในตัวนาย มันคงไม่มี monster แปลกๆมาอีกแล้วเนาะ
ไอ้อีแมงมุมเฮียในตัวควยเลยนะ ไป dining room แล้ว ยังไง ยังไงยืนทำเฮียอะไร ไป hallway ไป ไอ้มันอะไรอ่ะ
เรียบร้อยเหี้ยโดนเหลี่ยม
จะไป hallway ไม่ใช่หรอ
โอ้ตีสี่แล้วตีสี่แล้วจะผ่านไอ้เหี้ย
มึงจะไป hallway ไม่ใช่หรอ
We're back.